ปุ๋ยเม็ดค่ะ
ถอดแว่นกันดีกว่า อ่ะปุ๋ยเม็ดบำรุงต้นใส่ประมาณต้นละกี่กิโล
ต้นละโล
ต้นต้นละสองโล
ต้นละโล
ครับต้นละ
มั้ง
โอ้โหประหยัดจริง
โล ประหยัดไว้
ปีนี้เอาสองซะ
ปีนี้ใส่ก็มันใส่
ก็
ใส่
ต้นละกิโลอ่ะยี่ห้ากิโลต่อกระสอบกระสอบหนึ่งได้กี่กิโลได้ได้ยี่ห้าต้น
กิโลกว่าๆนี่นะ
เห็นไหม แล้วที่นี่กี่ไร่ฮะ
ก็ ประมาณ
มันมะม่วงสองร้อยต้นเอง
พื้นที่ สองโอ้ยสอง
สองร้อยต้น
เออครับสองร้อยต้นเอง
ร้อยต้น
สองร้อยต้น สองร้อยต้น
เนื้อที่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่ถึงหรอก
ประมาณสักหกไร่ได้ไหม
ประมาณหกถึงเจ็ดไร่
ห้าห้าห้าหกไร่ ประมาณนี้แหละ
ประมาณเนี้ย เอานะ ใส่ไปต้นละกิโลบำรุงเพื่อทำใบ ตอนแรกเนี่ยเราแต่งกิ่งก่อนใช่ไหมแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ปุ๋ยเม็ดบำรุงแล้วก็ฉีดตัวนี้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ปุ๋ยน้ำสามศูนย์หนึ่งพัดวันพัดวันขวดเขียว พระเอกชุดนี้มาเนี่ย ฉีดเพื่อบำรุงใบ
จ้ะ
พอได้ใบ เสร็จเรียบร้อยใบสมบูรณ์เต็มที่เราค่อยทำดอก
จ้ะ จ้ะ
ที่นี่ราดสารไหม
ราดสารก่อน
ลาด
อ่าใช้อะไรแพคโคบิโทโซ
ทำ
แค่โคจ้ะ
อ่าใช่แพคโคครับ
โคบิโตโซ
เพราะแพคโคเนี่ยเขาใช้กับมะม่วงกับทุเรียน
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นโพแทสเซียมคลอเรตใช้กับพวกลำไย อย่าไปเผลอเอาโพแทสเซียมมาราดนะเดี๋ยวมันตาย
ราดไม่ได้มีแต่ว่น
ไม่ได้นะ
มีแต่ว่นอย่างเดียว
อ่าทีนี้ พอใช้แพคโคเสร็จก็ดึงดอกด้วยตัวเอพัท
ตัวนี้
เอพัทกับตัว
อันนี้ละหนึ่งดอก
ครับอันนี้ดึงดอกช่อจะยาวนะครับแล้วก็แก้เชื้อราตรงตัวนี้
ตอนไหนยังไม่ได้ใช้นะ
ตัวนี้แหละ คือเดิมทีมันอยู่ที่จอยคอยสมัยก่อนเขาเรียกว่าอ่า เอ็กมิการ ถ้าคนตัวเก่าอ่ะ จะอยู่อยู่อยู่แต่ทันตัวนี้ จู่ๆกรมวิชาการบอกต้องไปขึ้นทะเบียน มันมีช่วงหนึ่งเราเลยดึงออกแล้วไปขอทะเบียนหายไปสองปี ที่จริงตัวนี้มันคือสมุนไพรนะไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อรา คือเราไปเอาสมุนไพรไทยเนี่ยมาสกัดเพื่อรักษาโรคผิวหนัง